ค่ะลืมตาขึ้นค่ะ รู้สึกไงบ้าง รู้สึกไงบ้าง รู้สึกไงบ้างการหัวเราะที่เราเริ่มรู้สึกอิ่มๆกับตัวเอง เราถึงเกิดอาการเอนโดรฟินที่มันออกมารูปธรรมเอนโดรฟินก็คืออาการที่เราบอกว่าเราโล่งอะค่ะ อันนี้คือช่วงที่เอนโดรฟินมันขึ้น แล้วสุดท้ายสิ่งที่เราจะได้คือการมีพลังชีวิตที่เรารู้สึกได้ว่าณตอนนี้รู้สึกสดชื่นแบบมีชีวิตชีวา นี่คือประโยชน์ที่เราจะได้จากการที่เรายิ้มเราหัวเราะหรือเราสร้างอารมณ์ด้านบวก โอเคไหมคะ
ข้างเดียวกันภาษาเริ่มไม่ดีแล้วนะคะเช็คตัวเองเลยมือขาตรงข้ามกันด้านเดียวกันข้างเดียวกันนี้สมองเริ่มไปแล้วนะ ดูอันนี้เห็นเราหัวเราะมันเริ่มมันฝึกหมดเลยสมองเราเป็นการฟื้นฟูนี่คือภาษาแก้วเรื่องผู้สูงอายุดีขึ้นเยอะมากเลยนะยกคนละข้างได้ยัง คนละข้างคนละข้างมือขวาขึ้นขาซ้าย แต่ยังขาเนี่ยทีอีก แล้วก็เอามือไขว้ออกมา เออนั่นแหละ นะคะ มันไม่น่าเชื่อจริงๆแล้วบางทีเราจะเข้าใจว่าทำไมเราก็ฟังหัวเป๋อวะให้คำเด็กก็สอนลูกจะดีมากนะเขาจะฉลาด ถ้าได้ถ้าได้ปุ๊บเนี่ยนะอันนี้อันนี้เพิ่มเติมให้ไหนๆแล้วก็เห็นหลายคนมีปัญหาเรื่องขาอาจจะได้นะถอดด้านหน้าหลังหลังมารอดไหมหน้าหน้า หลังรอดไหม อ่ะทำนี้หน้าหน้า เอาไปแล้วค่ะ ไปแล้วอ่ะยกมือขึ้นสบายๆหลวมๆยัดซ้าย เราคนละข้างกันค่ะเราคนละข้างชีวิตเปรียบผิดซ้ายขวาขวา ไปได้นะซ้าย ขวาขวาได้เนาะได้เนาะอ่าโอเคโอเคท่านี้ผ่านอ่ะหมุนหมุนเพื่อให้สมองมันจำได้หมุนได้ไหมข้างของเอวได้ไหมหมุนพยายามบิดนะคะอ่ะทวนกลับทวนกลับเอวหมุนกลับหมุนนะคะหมุนมือไปด้วยได้ได้เนาะทวนกลับได้เนาะได้โยได้โยอ่ะวงกลมด้านขวา เป็นเลขแปดแนวนอนค่ะ infinity อ่ะลองหน่อยสิ เห็นไหม วงกลมซ้ายแล้วก็วงกลมขวา ออกไหม อ่ะ เห็นไหมว่าหันไปด้วยขวา ซ้ายแตะเลยขวา ขวาโอเคได้ท่านนี้ไม่ยากเนาะเวลาเหวี่ยงศีรษะไปด้วยนะคะ แน่ๆได้ได้ได้ช้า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  ช้าช้า ช้า มันจะได้นวดนวดนวดขึ้นแล้วลงอ่าขึ้น อ่าเอาเลยดูที่ขา อ่าไปแล้วอ่ะไปแล้วขายังรู้สึกจะ รู้สึกดีกับการทำแต่สลับหน้าขาเวลาเหนื่อยหายใจเข้าออกทางปากขา ยืดแต่สลับหน้าขาเหนื่อยปุ๊บนะคะใบหน้าเปิดใบหน้าเปิดรู้สึกหน้ายิ้มยิ้มเป็นช่วงเวลาที่เราแบบว่าข้างสุดได้เนาะต่อค่ะเพื่อนค่ะ ซ้ายโอ้น่ารักมากขวา ซ้ายอ่ะ ขวานั่นแหละค่ะเอาหมุนหมุนเอว เอากลับมาวงกลมขวา วงกลมด้านขวาเป็นตัว infinity โอ้โหเอวเออนี่ข้อเลยค่ะวงกลมซ้าย วงกลมขวา วงกลมซ้ายนะเอาอีกเครื่องที่หน้าอกค่ะกางแขนสองข้างเลยไปเลย ไปเลย ค่ะโอเค อ่า ตอนนี้ ทิ้ง ซ้ายทิ้ง ขวา ทิ้ง
เซ็กซี่หน่อยเลยเซ็กซี่หน่อยเออเวลาหมุนแล้วรู้สึกดีเซ็กซี่นิดนึง ครั้งแรกของชีวิตและครั้งเดียวจะไม่มีอีกแล้ว
มาตรงกลาง หายใจเข้าหันไปขวา หายใจออกกลาง ดีค่ะครั้งที่สองวายยิ้มผ่อนแยกเขี้ยวหลับตาเบียกว้างเบิก ดีค่ะครั้งที่สามวายยิ้มผ่อนแยกเขี้ยวหลับตาเบียกว้างเบิก หันหาเพื่อนแล้วเพื่อนจะช็อกไหมอะ กว้างเบิก ดีค่ะดีดีดี มองตามนะคะลงซ้ายล่าง กลับมาตรงกลาง ขึ้นซ้ายบน โอ้ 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 ไปหน้าต่อไปที่สอง โอ้ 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 หยุดเสียงขยับท้องอยู่หยุดเสียงขยับท้องอยู่หายใจเข้าใหม่ครั้งที่สองในจมูกขึ้นโพรงจมูกเบาๆเต็มคอ โอ้ โอ้ โอ้ฟังแล้วรู้สึกเสียงมันสนุกค่ะเสียงโอ โอ้ โอ้ ขยับร่างกายให้รู้สึกสนุกอะค่ะอายุประมาณสิบหกอะค่ะ โอ้ โอ้ โอ้ถึงแม้โอ้ โอ้ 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 โอ้โอเคหยุดเสียงนะคะเปลี่ยนท่า นะคะเปลี่ยนท่าอกขยับนะคะมือผ่อนคลายมันจะไม่ปวดหายใจเข้า